สวัสดีครับพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมาถ่ายบรรยากาศน้ำมูลขึ้นพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 20 พี่น้อง วันที่ 20 มาเบิ่งน้ำมูลขึ้นพี่น้อง น้ำมูลมันขึ้นเรื่อยๆ มื้อนี้ สักหลักพอไว้นี่ บางเช้าหั่นพี่น้องก็ขึ้นอีกแล้วนี่ นี่สักหลักไว้นี่ ก็เลยหลักขึ้นมาอีกแล้ว สักหลักกันพอไว้ มันก็ขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง ขึ้นมาสิพอศอกแล้ว ทางพุ้นก็ฮอดบวกควายล่ะ ฮอดบวกควายล่ะพี่น้อง นี่น้ำหมู่นี่ก็ขึ้นมาเบิด ใกล้สิฮอดหม่องเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ แหย่เข้ามาทางพี้ หม่องเก่ามันก็สิอยู่สุดเหง้าแก่ กำลังฮอดนี่ 19 ตุลาพี่น้อง กลับขึ้นมาใหม่อีกแล้ว ขึ้นเรื่อยๆ อีกพี่น้อง ขออภัยพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 20 กันยา พ.ศ. 67 นี่ขึ้นมาพี่น้อง ขึ้นเรื่อยๆ คือสิขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง ฝนก็ตกยามค่ำยามเช้า พุ้นน้ำมูล ทางหลัง ภาพบรรยากาศน้ำมูล ทางพุ้นก็แหย่ขึ้นเรื่อยๆ แหย่ขึ้น หม่องน้ำหัวก่อนก็สิขึ้นฮอดเหง้าพี่น้อง อันนี้ก็เหลืออยู่ประมาณจัก 20 เมตร พี่น้อง ก็สิฮอดหม่องเก่า น้ำหัวก่อนพี่น้อง พุ้นน้ำมูลพี่น้อง มันบกลงไปฮอด เหยียบถึงฮิมป่าหนาม ตัวโผล่ๆ อยู่นี่พี่น้อง เขาก็หาปลากัน ปลาก็เซาถืกแล้วพี่น้อง มีห่างๆ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นคู่มื้อ ขึ้นคู่มื้อพี่น้อง ขึ้นคู่มื้อ มื้อเช้าไปไหลก็บ่ไหล ไหลสามร่องบ่ไหล ก็เลยใส่เสริมลูกเสริมขัว น้ำมันไหลแฮง เขาเจ้าก็หาอยู่ ตกอยู่นะน้อง ขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง ขึ้นคู่มื้อ หลังจากฝนตกยามเช้ายามแลง สลับน้ำมูล เรือเขาก็เจ้ารูดทรายอยู่ นี่ภาพทางหลัง ฉากทางหลังนี่พี่น้อง ขาวแน่ บ่ชัดปานใด ขออภัยพี่น้อง หม่องนี้ก็ขึ้น เที่ยวก่อนก็ขึ้นท่วมเบิดนี่ เดิ่นน้ำมัน ปลาหัวน้ำแกง ปลาแล้วก็เขียด อันนั้นอันนี้ มาเล่นน้ำแกง ถ้าถามเขาเจ้าได้บ่ พุ้นขึ้นนะพี่น้อง ทางพุ้นก็สิสุดเหง้าไผ่แล้ว นั่งฮ่มซะก่อนพี่น้อง นั่งฮ่ม ครับพี่น้อง บ่มีหยังหลาย ก็ถ้าอัปเดตแม่น้ำมูลให้เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศฮิมมูล 20 กันยา พ.ศ. 67 ก็สิลงมาใส่กัวมอง มองมันเบาแล้วมันบ่ลงพี่น้อง ก็บ่ถืกปลา ตอนนี้ก็นั่งอยู่ หม่องนั่งเล่นฮิมมูลพี่น้อง สถานการณ์น้ำมันสิขึ้นส่ำใดพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ลงคลิปต่อเนื่องกันพี่น้อง ขออภัยเด้อ เอฟซี เบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้อง มันแดดกล้าก็เลยภาพก็บ่อยากชัดปานใด กล้องก็บ่ค่อยดีพี่น้อง เมฆก็หลายแน่กระจายพี่น้อง เช้านี้ก็ตกรินมาโปรยๆ บ่แฮงพี่น้อง มืดมาแล้วก็ตกริน มื้อนี้ช่วงนี้ก็มีแดดพี่น้อง ช่วงบ่าย 3 มีแดดออกมา กี่ฟ้าเบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง พู้นฝั่งพู้น กี่ฟ้า เคยตกยามเช้า ก็บ่แม่นตกบ่แฮงพี่น้อง แต่ว่าค่ำมื้อวานนี้มันตกแฮงพี่น้อง ยามแลง ประมาณ 4 โมง 5 โมงพี่น้อง ตกแฮง ขออภัยพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน เอฟซี สู่หม่องสู่บ่อนพี่น้อง บ่ได้ลงคลิป ลงห่างๆ เพราะว่าจักสิถ่ายหยังพี่น้อง อัปเดตแต่มูลนี่ให้เบิ่งพี่น้อง ก็ขออภัยนำหลายๆ บ่มีคลิปใหม่ คลิปหม่องหั้นหม่องนี้ให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้โชคดีเบิดสู่ผู้สู่คน เอฟซีช่องบ่าวมุน ชาแนล ไปตลอดพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง EP หน้า คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ